นี่สิมานี่มาตรงนี้
ไปเลยผู้ใหญ่คนมอบมานี่เดี๋ยว
กำนันก็มาแล้วไป ถ่ายเลยยังถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
เริ่มถ่ายเลยเริ่มถ่ายเลย
ถ่ายแล้ว
ครับวันนี้นะครับก็ทีมงานนะครับจิตอาสานะครับ พร้อมกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ พร้อมกับกำนันตำบลคลองสะบัวนะครับ เราก็ได้มาร่วมกันนะครับดำเนินการนะครับซ่อมแซมถนนโดยใช้รถโม้ปูนนะครับ ของทางอบตนะครับทีมงานเจ้าหน้าที่พนักงานก็อบตนะครับ นี่นะครับ
ต้นทีจะไม่ให้รถใหญ่ผ่านแล้วนะ
ครับ
สวัสดีครับครับสวัสดี
ครับครับกำนันเดี๋ยววันนี้ลง TikTok อยู่นะกำนันครับผมครับครับผมครับนี่แหละครับท่านกำนันตำบลคลองสะบัวนะครับ ท่านก็ได้มาร่วมกันนะครับ ในการดูแลนะครับสาธารณสุขดิบนะครับร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลนี่ครับท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ท่านปลัดอีกคนนะครับ ทีมงานจิตอาสาหมู่หนึ่งนะครับ พร้อมกับเจ้าหน้าที่พนักงานของทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ได้มาร่วมกันซ่อมแซมถนนนะครับ ในวันนี้หมู่หนึ่งตำบลคลองสะบัวสายหลักไปยันหมู่หกตำบลคลองสะบัวนะครับ ครับ
ใหญ่แล้วจะ
เดี๋ยว
ใหญ่แล้วจะมอบของ
เดี๋ยวครับแป๊บนึง ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ไม่ต้องไปถ่ายทางโน้นเต็มไหมเต็มไหม
ก็ช่วงนี้นะครับ มือหนึ่งไม่มีอะไรมากแล้วครับ
ครับเดี๋ยว
งานยุ่งมากเลยอ่ะ
มอบอันนี้ให้กับทางนี้หน่อยได้ไหมครับครับน้ำเรานะครับก็คือหมู่หนึ่งตำบลคลองสะบัวนะครับ ก็ได้มอบนะครับ เครื่องดื่มนะครับ พร้อมน้ำดื่มนะครับ ให้กับทีมงานเจ้าหน้าที่นะครับ ของทางอบตที่ได้มาร่วมกันนะครับ ช่วยเหลือประชาชนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณผู้ใหญ่มากครับ
ครับครับเดี๋ยว
ไหนไป
ติ๊งติ๊งรับน้ำรับน้ำสอง
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ถ่ายรูปโอเคโอเคได้ได้ได้
ใช้จอดไม่พอใช้ที่บ้านมีไหมจอดไม่พอใช้จอดไม่พอใช้คนเยอะ
อันนี้นี่บอกว่าให้แม่ดีกว่านี้ตัวนี้ตัวนี้ แล้วนมกินป่ะ
กินดิ เขากำลังทำก่อสร้างอยู่นะครับ ก็ ก่อสร้าง เหนื่อยนะ โอ้ โห ยังจะจบไหมยัง เดี๋ยวครับเป็นนี้คุณ นี่ครับปูนรถปูน เขาก่อสร้าง ยากลำบากอ่ะ
ใหญ่ใช้ไม่เอาจอบเหรอ
ได้จ้ะ